สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกมชื่อ THE KRAB Incident นะครับผม ก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงไปดูกันครับ นี่ผู้เขียน ผู้สร้างสิ แจ้งว่า ไม่ได้อยู่ในเรื่อง SpongeBob นะครับผม มิสเตอร์แครบนะครับ ชวนเราไปงานปาร์ตี้ของเขา บางทีเราอาจจะได้โปรโมชั่นก็ได้นะ ครับ เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ เอานี่เอา เบอร์เกอร์ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ดีครับ คุยได้เปล่า เอาคุยไม่ได้ อะไรวะ เปิดทีวีไม่ได้นะครับ ตู้เย็น แล้วก็เบอร์เกอร์อยู่ทุกที่ ที่เรากินได้ อ้าว ล็อก กิน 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 ล็อก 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 โอ้ ชิ้นใหญ่ เฮ้ย ป๊อป เออ เออ ป๊อปตายแล้วครับ ไปไม่ได้เฮ้ย เอ้า อะไรวะ เราโดนนี่มิสเตอร์แคป จับมานะครับ ไฟฉาย อะไรอ่ะ โอ้โห จอสั่นมาก จอสั่นมาก จอสั่นมากอยู่ไหน โอ้ยมันอยู่นี่ อะไรอ่ะ เฮ้ย ปุ่มอะไรอ่ะ โอ้โห ไม่ได้ครับ ไม่ได้ ไม่ได้ มันอยู่ใกล้มาก มันอยู่ใกล้มาก อยู่ใกล้มาก โอ้โหมึงไวจังวะ กดปุ่มหรือเปล่ากดแล้วยังไงต่อกดแล้วยังไงต่อ กดแล้วยังไงต่อ นี่ก็มีปุ่ม กดแล้วช้าลงไหมอ้าวเพลงดับแต่เขายังตามอยู่อะไรเนี่ย ถือว่ามันจบแล้ววะ อ๋อยังตามอยู่อันนี้ปุ่มหนึ่งอะไรอ่ะ เอ้ยอย่าเอ้ยอุ้ย ฉัน ไม่ได้คิดฉากจบเอาไว้อ๋อเกมจบแล้วครับแต่ว่า นักพัฒนาไม่ได้คิดฉากจบเอาไว้นะครับ บอกต้องกลับไปทำงานแล้ว <laughs> ส่งเรามาห้องอะไรมาเนี่ย อ๋อนี่เลยกำลังเขียนโค้ดอยู่ทำงานต่อ โอเคครับก็จบแล้วนะครับสำหรับเกมMr. KRAB Incident นะครับผมก็ขอบคุณที่รับชมครับผมสวัสดีครับ